สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอวากำลัง
เอวากำลัง
จะทำไข่พะโล้ค่ะ
เอวากำลังทำไข่พะโล้ค่ะ
อ่ะเขาพูดสิลูกพูดเองเลยอ่ะ อันนี้ทำอะไรอยู่
ปอกไข่ค่ะ แล้วก็ใส่ไข่
แล้ว
ลง
ลงไปแล้วไงต่อลูก
แล้วก็สุกแล้วก็เอามาขึ้นจาน
ยัง <laughs> ยังใส่ไข่ไม่เสร็จเลย อันนี้หม่ามีทำอะไร
แล้วก็ใส่น้ำปลา
ซีอิ๊วขาวลูก <laughs> แล้วก็ซอสดำหวาน
ซีอิ๊วแล้วก็ใส่ซีอิ๊วค่ะ ซอสดำหวาน
อันนี้ทำอะไร
ชิม แล้วก็มีก็ให้เนวาชิม และอาลิก็ได้ชิม
เป็นไงอ่ะ
อร่อย อร่อย <laughs>
แล้วทำอะไรอีกเนี่ย
แล้วพอสุกแล้วก็ตักใส่จาน
ถ้วย ใส่ชามอ่ะ เป็นไง เป็นไง
อร่อย อร่อย
มันเป็นรสชาติยังไงบอกสิ เป็นรสชาติยังไงบอกสิ
ไม่รู้
เอาต้องบอกได้สิ หวานเค็มยังไง
หวานเค็ม
เหมือนของอะไร
เหมือนของเซเว่น
ไหนว่าชอบกินเหรอ แล้วทำไงต่อ
แล้วต่อไปถ้าเสร็จแล้วก็ตักกิน
<laughs> เบิ้ลข้าวด้วยนะน่ะ <laughs>
เว้นข้าวเพราะว่าข้าวหมด
อร่อยใช่ไหมลูก
อร่อย
<laughs>